สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสวนผักหน้าร้านของเรานะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็น ผักคะน้าฮ่องกงนะคะ ที่เราเคย เราเคยถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะคะ ที่ว่าเราเอาแขนงไว้นะคะเพื่อน เพื่อนเห็นไหมคะ นี่เป็นแขนงของเขานะคะ แต่ต้นเขาอะแขนงของเขาอวบเหมือน ต้นจริงเลยนะคะเพื่อน เนี่ยรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะคะเพื่อน วันนั้นเราก็จะถ่ายเพื่อนดูเนาะว่า เราจะมาเก็บผัก ตัดแขนงกินนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เราก็เลยมาตัดแขนงกินนะคะ ตัดแขนงไปทำกับข้าวกันนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ อวบใหญ่มากเลยนะคะเพื่อน ถ้าเกิดว่าเราจะปลูกกินแขนงนี่เราเราใช้ผักคะน้าฮ่องกงนะคะ ต้นเขาก็จะอวบใหญ่นะคะเพื่อน เห็นไหมคะ เหมือนต้นจริงๆเลยนะคะ เหมือนต้นเดิมเลยนะคะเพื่อน เราก็ปล่อยไว้นะคะ ประมาณสามต้นนะคะ ที่ว่า เราไม่ถอนทิ้งนะคะ เราก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะเพื่อน เอาไปผัดคะน้าบ้าง แล้วก็ผัดน้ำมันหอยบ้างนะคะ เก็บรวมๆกันนะคะเพื่อน ก็พอได้กินนะคะเพื่อน เราก็พยายามที่ว่าเราก็จะเอาเอาต้นเขาไว้นะคะ แต่ว่า บะที่บ้านมันก็ไม่ค่อยมีพื้นที่นะคะ เราก็จำเป็นจะต้องถอนทิ้งนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนนี่ก็ได้หนึ่งผัดเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเขาก็แตกมาให้เรากินอีกนะคะเพื่อน เอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ แล้วก็รดน้ำหมักของเรานะคะ ก็พอได้กินค่ะ อยู่กับผักบุ้งนะคะเพื่อน นี่นะคะ อันนี้ก็มาดูอีกต้นหนึ่ง เอ้ย อีกกระถางหนึ่งนะคะ เพื่อนที่เราได้โรยผักคะน้าไว้นะคะ นี่ นี่ก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็ ค่อยเอาน้ำหมักมาลดให้เขานะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ ที่อยู่ในวงล้อนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะเพื่อน ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยังไม่ถอนไปกินนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งเก่าของเรานะคะ กวางตุ้งเก่ากวางกวางตุ้ง แก่นะคะ ที่เรายังไม่ไม่ได้ถอนทิ้งนะคะเพื่อนเราก็อาศัยมาเด็ดเด็ดกินเนาะนี่เห็นไหมคะ เราก็ ปลูกให้คุ้มเลยนะคะเพื่อน เขาก็ยังแตกมาให้เรากินเรื่อยๆนะคะ นี่ต้นเขานานแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นผักคะน้าที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ ที่เราเคยลงคลิปให้เพื่อนดูนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะเพื่อน อันนี้ก็ว่าจะเก็บไว้กินแขนงของเขานะคะ อันนี้ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ กวางตุ้งเก่าของเรานะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็น ดินที่เราจะปลูกกวางตุ้งรุ่นต่อไปนะคะ เพื่อนที่เรา เพาะเมล็ดไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกมาลงนี้นะคะ ส่วนมากถ้าไม่ได้แยกอะกวางตุ้งของเราก็ไม่ค่อยโตเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยโตแล้วก็ไม่ค่อยรอดด้วยนะคะ เราก็เลยต้อง ต้องแยกลงกระถาง นี่แหละ ที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะเพื่อน นี่ ได้เวลาแยกแล้วนะคะเพื่อน แต่ว่ายังไม่ได้แยกนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนดูก่อน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ